สวัสดีครับมาตามนัด by นัทคาร์ครับผมวันนี้เพื่ออึ่งนะเอา Toyota Camry ครับผม สองจุดห้า ตัว G ครับรถปี สองพันสิบเก้า แท้จด สองพันสิบเก้า มือเดียวออกห้างป้ายแดงครับไม่หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นราคาเปิดเลยแล้วกันครับนะฮะชอบไม่ชอบถ้าชอบก็ดูกันยาวๆได้เลยครับผม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้ไม่ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถออกห้างล้านกว่าครับผมอย่างกับรถออติสเลยครับนะฮะใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะฮะราคา แปดแสน กว่าบาทกับ Toyota Camry ลองเลือกดูครับว่าคุณภาพจะอยู่กันตรงไหนครับผมมานะฮะว่า Toyota Camry คันนี้ได้อะไรมาบ้างครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะได้เซ็นเซอร์นะฮะรอบคันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจะเป็นหลังนะครับผมตัวรถในสีดำนะฮะตัวรถในสีดำครับผมด้านบนนะฮะตัว G ครับก็ได้หลังคานะฮะเป็นหลังคาสลูปนั่นเองครับผมนี่ครับสามารถเปิดปิดได้นะฮะข้างประตูครับก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless ไว้ให้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในครับภายในนี่ยังสวยเลยครับภายในนะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมนะมี memory เบาะไว้ให้สองจุดด้วยกันมาพร้อมกับปุ่ม cruise start มีระบบกันร้อนฟรีนะครับผมมีสวิตช์เปิดฝาท้ายแบบออโต้จากด้านในนะฮะพวงมาลัยครับนะฮะหลังก้านของพวงมาลัยเนี่ยของเขาจะได้มีตัว paddle shift หรือว่าตัวเล่นเกียร์นะฮะไว้ตัวสำหรับคนที่ชอบเล่นเกียร์นะฮะมีตัวบวกตัวลบไว้ให้หน้าก้านของพวงมาลัยก็จะมีตัว multifunction นะฮะรองรับคำสั่งเสียงได้มีตัวล็อกความเร็วหรือว่าตัว cruise control นั่นเองนะฮะกิโลไมล์ครับตอนณตอนนี้วิ่งมานะฮะ หกหมื่นหนึ่งพัน โลของแท้ครับรับประกันให้เลยนะฮะหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบที่ติดมากับโตโยต้าเลยนะฮะก็รองรับแอปของโตโยต้าได้ทุกประเภทเลยเชื่อมนุ่งเชื่อมโทรศัพท์ได้ระบบอุณหภูมิของแอร์เนี่ยแยกซ้ายและขวาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีตัวชาร์จ wireless หรือว่าชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะมาให้พร้อมเลยเกียร์ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะผมหัวเกียร์เนี่ยสามารถเล่นนะฮะเล่นเกียร์ได้หรือว่าเล่นเกียร์แบบ Tiptronic นั่นเองนะครับผมก็คือเล่นเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกหรือเจ็ดเกียร์นั่นเองนะครับผมมีโหมดการขับครับไม่ว่าจะเป็นโหมดนะฮะ จี โอ แบบประหยัดน้ำมันนะฮะ normal นะฮะแบบดั้งเดิมแล้วก็โหมดสปอร์ตมาให้นะฮะระบบเบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเพิ่งพามาดูนะฮะ สภาพด้านหลังนิดนึงครับโอ้โหด้านหลังนะฮะคือ Camry เนี่ยเป็นรถที่ไซส์ใหญ่เป็นรถระดับผู้บริหารนั่นเองนะครับผมนะนั่งสบายครับผมช่วงล่างนุ่มนิ่มนะฮะก็มีรถไซส์ใหญ่ก็มีหลายค่ายด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮะแอคคอร์ดเอ่ยเทียน่าเอ่ยแคมรี่เอ่ยนะครับผมนะแล้วแต่ใครชอบชื่นชอบนะค่ายไหนเป็นค่ายไหนนะครับผมคอนโซลตรงกลางครับก็จะมีสองช่องแอร์นะฮะไว้ให้นะครับผมก็คือด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องรอแอร์จากโซนด้านหน้านะครับผมอย่าเพิ่งพาไปดูด้านท้ายครับด้านท้ายก็เขียนว่า สองจุดห้า ตัว G นะครับผมด้านท้ายก็จะมีกล้องถอยหลังไว้ให้นะมีสวิตช์นะเปิดด้านท้ายเปิดจากรีโมทรถก็ได้นะฮะตัวนี้นะโอ้โหใหญ่ครับ นะฮะตัวนี้ก็สามารถใส่ถุงกอล์ฟนี่คือใครที่ชอบ ตีกอล์ฟนะครับผมสบายๆได้เลยครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่ายางยางอะไรโอ้โหยางอะไรนอนกล่องเลยครับตัวนี้นะฮะถือว่าโอเคเลยสภาพสวยงามมากๆครับรอยซีลรอยแนวยาจุกยางครับอยู่ครบทุกตัวนะฮะผมตัวนี้นะฮะรับประกันว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูด้านหน้าครับว่าจะสวยขนาดไหนไปดูหัวน็อตกันมา มาครับมาดูด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวเพิ่งเปิดฝากระโปรงขึ้นมาให้ดูครับ นี่โอ้โหรถสวยครับหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับครับคันหน้าเดิมๆคล่องเครื่องแห้งๆครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะฮะ สองพันห้าร้อย รีดแรงม้าได้สองร้อยเก้าแรงม้าเลยโอ้โหมาพร้อมกับเกียร์นะฮะเจ็ด speed ด้วยกันนะรถปี สองพันสิบเก้า แท้ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบคันหน้าไฟนุ่งไฟหน้าครับใสๆเลยคันนี้นะฮะรับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่ารับประกันนะฮะซ่อมศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทยสองปีหรือว่า สองหมื่น โลนะฮะใครที่อยากได้นะฮะร้านรับประกันคุ้มครองแบบนี้นะครับผมมานะเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยครับนะฮะเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวสไลด์ส่งให้ฟรีด้วยครับผมวันนี้เพิ่งลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ